สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูตาอีกครั้งค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการ ปลูกต้นอ่อนผักบุ้งกันค่ะ เรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ผักบุ้งค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็น ดินพร้อมปลูกค่ะ และ ถาดเพาะนะคะ เรานะคะก็นำเมล็ดผักบุ้งค่ะมาแช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ แล้วเราก็ไปเริ่ม เตรียมดินค่ะ เทดินใส่ถาดเพาะค่ะ เมื่อเราเตรียมดินไว้แล้วนะคะ เราก็เอาเมล็ดผักบุ้งที่แช่น้ำไว้ค่ะมาโรยค่ะ แล้วรดน้ำนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วันค่ะ เมื่อปล่อยเวลาไป 5-7 วันนะคะ เราจะได้ผลงานเป็นแบบนี้ค่ะ ต้นอ่อน ผักบุ้งของเราค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใช้ระยะเวลาไม่นานเลยนะคะ เราก็มี ยอดผักบุ้งอ่อนๆสดๆนะคะ ไว้รับประทานเองได้แล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ วันนี้ครูตาก็ลาไปกับผลงานต้นอ่อนผักบุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ